โอ้ยอะไรหนาเนี่ยเอ้ย เอาแล้วว่ะ ไอ้มึงรอใครอะรอไอ้แม็กวะ ย่าน่าสนุกว่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นไง
ได้มารอบแรก เออครั้งแรกเลยเนี่ย เลยครั้งแรก เอาไอ้เหี้ยน็อตไปไหนอะ เหี้ยมามาตีมขาวเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย อะไรวะ เฮ้ยไหนขอดูรองเท้าหน่อยดิ เย็ด ไอ้บอมไอ้นี่เคยทำกูอ้วกแตกอยู่
ใช่เหรอ
เออมันหมุนหมุนเลย
เคยเล่นไวกิ้งปะ
ไปเล่นไปเคยเคยเคย
เคยเล่นปะ มันปะ
ฮะ
มันปะ
เฉยเฉย
แม็กเคยเล่นไวกิ้งอะ
เฉยเฉยรอรอ กูรอขึ้น รอหมุนเลยกูรอหมุนกูยืนโชว์ แต่ได้หมุน เอาแล้วเอาแล้วหมุนแล้ว เย็ดเย็ด
เดี๋ยวยังไงไปซื้อบัตรกันมาร่วมสนุกกันได้เลยค่ะชั่วโมงนี้เราเหลืออีกสองที่นั่งค่ะ อีกสองที่นั่งอีกสองที่นั่งซื้อบัตรมาเลยค่ะ
อ๋อ อะ ชิวจัด ชิวจัด มันเลื่อนไงประเด็นอะกูยืนไงก่อน
โอเคแล้วให้เต็มแล้วนะจ๊ะไม่ไปแล้วไหมซื้อบัตรได้เราแล้วไปเลยนะจ๊ะ
เอ้ยเยสเอ้ย เอ้ยเยส ชอบว่ะเฮีย ยืนเลย ชอบว่ะเฮีย ไอ้ ไอ้เหี้ย
แม่จ๋า
ไวเบอร์ ไอ้บอมบอยกู
แม่จ๋าช่วยดูด้วย
แม่งลื่น แม่งลื่นไอ้สัตว์ โอ้ เออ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  กูโดนเกลียน กูโดนเกลียน โลกไอ้เหี้ย มันลื่น มันเต้นไม่ได้หรอก แม่งลื่น ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูไหล ไอ้เหี้ย
แม่จ๋า
โอ้ยเราหมดแล้ว เจ็บยังหายเจ็บไอ้เหี้ย เจ็บ ไอ้เหี้ยกูไปทุกที่เลย
มีบัตรแล้วถอดรองเท้าไว้นะคะเดินเข้ามาเลย
ได้ได้ได้ ได้มาแล้วไอ้น้อง
ซื้อบัตรได้เลย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เหี้ยเขาไต่ถังกันโคตรโหด
อ่าแจกแจกแล้วค่ะ ให้คุ้มลงมาด่าโอ้โห
โอ้ โคตรโหด
ขอบคุณค่ะ คุณพี่
ได้
อ่า
เหี้ย
เดี๋ยวตั๋วพา
ทรงเหี้ยอะไรเนี่ยมึงดูดิน็อต
เออบอกแล้วมัน
แต่ข้างในมันมองไม่เห็นนะ
ไอ้เหี้ยน่าสนใจว่ะ
คนละห้าสิบ
โอ้ยแค่ไหนกันเชียววะ
อ่า
ควันเต็มเลย
ขอบคุณครับสแกนทางรายการได้เลยนะคะทำ
ไอ้เขาออกมากันแล้วว่ะ
ครับห้ามทำร้ายร่างกายนะห้ามต่อยผีนะครับ
รายการทางรายการมองได้เลยนะคะ
เดินครับด้านในเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ห้ามต่อยผี
เรียบร้อยจากที่เชิญค่ะ
โอเค ห้ามต่อยผีนะครับ
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
แต่ผีจะต่อยกูเปล่า
เชิญต่อค่ะไม่ต้องรอเป็นร้อยเป็นพัน
ซ้ำใดวะซ้ำใดวะ
ไวๆงั้นจัดให้เลย รีบดูก่อนนะคะเพราะว่ารถสนามสี่ตลอด แสดงนะคะตัดสินใจว่าใจอ่ะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะคะ เตรียมตัวไปบัตรซื้อบัตรได้เลยจ้า
อะไร โอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า
จะมีวรวุฒิ
อะไร อะไร
อ่า
อะไรวะ
ความหวาดเสียว
ไอ้เหี้ยจบแล้วเหรอ เอ้า จบแล้วเหรอ โอ้โห